พี่น้องครับ ชีวิตของเรามีค่า ต้องศึกษาเกี่ยวกับอาคิเราะห์ ถ้าถ้าความทุ่มเททั้งหมด พยายามที่จะหาความรู้ พยายามที่จะลงทุน พยายามที่จะใช้แรงกายแรงทรัพย์ทุกอย่าง เพื่อเป้าหมายให้มีชีวิตที่ดีในโลกดุนยา ถ้าที่เราที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายว่าเราทำเพื่อความสบายของเราในโลกดุนยาเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ต้องใช้แรงเท่าไหร่ คำถามก็คือ เพื่อที่จะให้เราสบายในวันอาคิเราะห์ เราต้องทุ่มเทอีกเท่าไหร่ ถ้าขนาดแค่ดุนยาอันชั่วคราวเราทุ่มเทขนาดนี้ แล้วเพื่ออาคิเราะห์ที่ถาวรทำไมเราจึง ทุ่มเทไม่ได้เท่า ส่วนหนึ่งของดุนยา ทุ่มเทเพื่อดุนยาไม่ได้ผิดแต่อย่าลืมที่จะทุ่มเทเพื่ออาคิเราะห์ด้วย พี่น้องครับในดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านขอดุอาอย่าให้ทั้งความรู้ ชีวิตลมหายใจทั้งหมดที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มีเป้าหมายสูงสุดแค่ดุนยา วัลอียาซุบิลลาห์ มีหะดีษที่รายงาน ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษ จากอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุมะ กาล قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات لأصحابه อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าน้อยครั้งมากเวลาที่ท่านนบีนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์ แล้วก่อนที่จะแยกย้าย ก่อนที่ท่านนบีจะลุกขึ้นจากการนั่งในวงสนทนากับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเว้นแต่ว่าท่านจะต้องขอดุอานี้ให้กับบรรดาซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่ก่อนมาชาอัลลอฮ์ ขอดุอาให้กับคนที่นั่งอยู่ด้วยขอดุอาว่ายังไงอัลลอฮุมมะกซิมลานามินคัชยะติกะมาตะฮูลุบิฮิบัยนะนาวะบัยนะมะอาซีก วะมินฏออะติกะมาตุบัลลิกุนาบิฮิญันนะตัก วะมินัลยกีนมาตุฮวินุบิฮิอะลัยนามาศาอิบัดดุนยาอัลลอฮุมมะมัตติอ์นาบิอัสมาอินา วะอับศารินา วะกุวะตินามาอะฮยัยตะนา واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าเวลาที่ท่านนบีจะลุกจากวงนั่งชุมนุมใดๆท่านจะขอดุอานี้มีทั้งหมดสิบอย่างในดุอานี้ยาอัลลอฮ์ขอให้พระองค์แบ่ง การตักวา การกลัวอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ให้เรากลัวพระองค์เราจะได้ไม่ทำบาปต่อพระองค์นี่คืออันที่หนึ่ง ยาอัลลอฮ์ขอให้พระองค์แบ่งการเชื่อฟังการตออัตต่อพระองค์ให้เราทำดีเราจะได้เข้าสวรรค์ ยาอัลลอฮ์ขอให้เรามีความมั่นใจ เราจะได้รู้สึกว่าดุนยาไม่ใช่เรื่องหนักหนาสำหรับเราเวลาที่เราเจอบททดสอบแต่ถ้าเรามั่นใจกับอัลลอฮ์เราจะรู้สึกว่าดุนยาไม่ได้หนักเลย ยาอัลลอฮ์ขอให้เรามี ตาที่ดี หูที่ดีสุขภาพที่ดี ขอให้เรามีสุขภาพที่ดีไม่ว่าจะเป็นตาเป็นหูและขอให้มันมีสุขภาพที่ดีจนกระทั่งเราเสียชีวิตไป ยาอัลลอฮ์คนที่อธรรมต่อเราขอให้พระองค์ช่วยจัดการให้เรา ยาอัลลอฮ์ขอให้พระองค์ให้ชัยชนะกับเราเหนือบรรดาศัตรูของเรา ยาอัลลอฮ์อย่าทดสอบเราในเรื่องศาสนาหมายถึงว่าอย่างไรเวลาที่เราเจอบททดสอบแล้วมันมีผลกระทบต่อศาสนาของเราอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวบางคนอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบนิดหน่อยกับดุนยาแต่ศาสนาเสียหายนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่าทดสอบเราจนกระทั่งเสียหายในเรื่องศาสนา ยาอัลลอฮ์อย่าทำให้ดุนยาเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเรา ยาอัลลอฮ์อย่าทำให้ดุนยาเป็นเรื่องที่เราทุ่มเทความรู้ทั้งหมดของเราเพื่อพิชิตแต่ดุนยาอย่างเดียววัลอียาซุบิลลาห์ ยาอัลลอฮ์อย่าให้เราอยู่ภายใต้การกดขี่ข่มเหงของบรรดาคนที่อาธรรม ซุบฮานัลลอฮ์เป็นดุอาที่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจและพยายามใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตอยู่กับการเรียนบทบทเรียนที่เราได้รับจากดุอานี้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม